กากกาแฟบอกอะไรได้บ้างคนเคยสังเกตไหมคะว่ากากกาแฟที่เราเคาะออกมาจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
ทุก
เดี๋ยวเราไปดูลักษณะแบบแรกกันเลยค่ะ กากกาแฟจะมีความแฉะและเปียกมากๆครั้งมีความเหลวจนติดหัวชงเลยออกมาไม่เป็นก้อนแถมนิ่มมากๆ
ค่ะ บาง เคาะ
เลอะเทอะบัสเก็ตเต็มไปหมดจะเป็นไปได้ว่าเราบดกาแฟละเอียดเกินไปหรือใส่ปริมาณกาแฟน้อยเกินไปค่ะ
อาจจะ ข้อเสียทำให้น้ำกาแฟไหลไวด้วยค่ะ
ลักษณะแบบที่ 2 กากกาแฟมีความฟูและแน่นมากๆเคาะต้องใช้แรงเยอะๆหรือเคาะหลายๆครั้งเคาะออกมาแล้วจะมีรอยไหม้ตรงบัสเก็ตกาแฟด้วยค่ะ
การ แถม
กากกาแฟจะมีลักษณะแตกค่ะ หรือเป็นชั้นๆแบบนี้เลยบอกได้ว่าปริมาณกาแฟอาจจะเยอะเกินไป
บ่ง
และแบบนี้ก็ทำให้น้ำไหลช้าด้วยจะทำยังไงให้กากกาแฟได้เป็นก้อนคุกกี้แบบนี้
ค่ะ แล้ว หนึ่ง
เลยหาความหยาบความละเอียดให้พอเหมาะพอดีเลยปริมาณกาแฟไม่เยอะหรือไม่น้อยจนเกินไป
สอง
3 เลยค่ะใช้แรงแทมที่เหมาะสม เพียงแค่ปรับ 3 ข้อนี้เราก็จะได้ perfect shot แล้วค่ะกาแฟที่เคาะออกมาง่าย
ค่ะ
และเป็นก้อนคุกกี้สวยๆแบบนี้จะบ่งบอกถึงรสชาติกาแฟของเราได้นั่นเองค่ะทำให้เราไม่ต้องใช้แรงเคาะและทำความสะอาดบัสเก็ตง่ายด้วยค่ะไปปรับกันดูนะคะ
นี้ ลอง Wow.